มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ชาวเน็ตพูดถึงเต้วหลังถูกวางตัวรับบทนำ The Glory เวอร์ชันไทย ก่อนหน้านี้ผู้จัดคนเก่งอย่างป้าแจ๋วยุทธนาออกมาเผยผ่านทางช่องพอดแคสต์ในวันที่ฝนพร่างพราว อี พี หก โดยได้ถามเต้วณฐพรว่าถ้าให้เล่นบทร้ายอยากจะเล่นแบบไหน เต้วได้ตอบว่าได้หมดเลยค่ะจากนั้นป้าแจ๋วได้บอกอีกว่าจริงๆ อยากทำเรื่องหนึ่งที่เป็นของเกาหลีใต้ อยากจะทำมาก บูลลี่ของเราถึงเกาหลีไหม อย่างไรก็ตามแฟนๆก็ลุ้นว่าจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่นะคะสำหรับซีรีส์เกาหลีเรื่องนี้ และบอกด้วยว่าเต้วเองเหมาะสมกับบทเพราะว่าเธอฝีมือการแสดงเก่งเบอร์ต้นๆของวงการค่ะ แต่ว่าล่าสุดแฟนเพจ Facebook อวยไส้แตกแหกไส้ฉีกออกมาโพสต์ถึงประเด็นดังกล่าวพร้อมทั้งเผยว่าล่าสุดทราบมาว่าไทยเราถ้าจะซื้อ The Glory มาทำ โดยป้าแจ๋วบอกว่านางเอกของไทยที่จะมารับบทที่ซองเฮเคียวแสดงไว้อย่างฟาดก็คืออาจจะเป็นเต้วณฐพร ซึ่งส่วนตัวผมคิดว่ายังไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ไม่ติดเรื่องรูปลักษณ์นะ แต่ผมคิดว่าผลงานและฝีมือการแสดงของเต้วยังต้องพิสูจน์อีกเยอะเลยสำหรับบทนี้ โดยส่วนตัวแอบคิดว่าถ้าเอาแอปมาเล่นน่าจะสนุกกว่าแต่ยังไงก็ต้องรอติดตามเป็นกำลังใจให้ครับ ปลอ The Glory เป็นเรื่องของหญิงสาวคนหนึ่งที่โดนกลุ่มเพื่อนรังแกตั้งแต่สมัยมัธยมนะคะ จนเธอได้รับความบอบช้ำทั้งทางร่างกายแล้วก็จิตใจ จนเวลาผ่านไปทุกคนเติบโต เธอจึงเริ่มวางแผนแก้แค้นด้วยการเข้าไปสมัครเป็นครูประจำชั้นของนักเรียนประถม เพื่อเข้าไปเป็นครูของเพื่อนของเธอที่เอาลูกมาเรียนที่นี่ค่ะ และเริ่มลงมือวางแผนแก้แค้นเพื่อนสมัยเรียนทีละคนด้วยการทำให้ทุกคนแทบจะไม่เหลือที่ยืนในสังคม ถ้าเวอร์ชั่นไทยมายังไงก็ต้องรอดูค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ